ช่วงร่วมทางร่วมทำเยี่ยมผู้ประกอบการ สนับสนุนรายการโดย สหกรณ์แท็กซี่สยาม VTAS GPS ทุกการเคลื่อนที่ของรถจะอยู่ในมือคุณ สนใจติดต่อ 098 936 1800
มาร์คหน้ากากทองคำและ Miracle Water น้ำตบหน้าจากเดอะมูนเผยผิวใหม่กระจ่างใสตลอดกาลสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือ Facebook The Moon Skincare Ambassador 094 695 9111 094 695 9111 www.themoonskincare.com
กลับมาช่วงร่วมทางร่วมทำเยี่ยมผู้ประกอบการนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราร่วมพูดคุยค่ะกับมูลนิธิสวรรค์ธรรมสถานนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะ ทั้ง 4 ท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ พบกับคุณวิโรจน์พงศ์สุทธพานิชนะคะ ท่านที่ 2 ค่ะ คุณชวริตวิโรจน์สิริศักดิ์ค่ะ ท่านที่ 3 นะคะ คุณพีรพันธ์วิโรจน์สิริศักดิ์ค่ะ และท่านที่ 4 นะคะ คุณริสานาถเสือพุกค่ะ อยู่ด้วยกันที่นี่แล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ถือว่าห้องส่งเราอบอุ่นเลยนะคะพี่ดอกเตอร์
ใช่ค่ะใช่
<laughs> เต็มไปด้วย ทุกท่านที่มาเยี่ยมที่นี่นะคะ แล้วก็ดูใช่ค่ะ ขาวทั้งหมดเลยนะ
ใจตรงกันนะวันนี้เนาะปกติไม่เคยใส่ชุดขาวอย่างนี้น้องมีเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
สงสัยวันนี้บุญใหญ่เลยต้องใส่ชุดขาว
ใช่ค่ะ
ทำบุญแต่เช้าวันนี้
เรามาร่วมพูดคุยกันเลยนะคะ กับมูลนิธิสวรรค์ธรรมสถานนะคะ ก็อยากจะทราบนะคะ มูลนิธินี้เป็นมูลนิธิก่อตั้งขึ้นเพื่ออะไรยังไงบ้างอะคะ ท่านพี่ <laughs> วิโรจน์
<laughs> ก็
ค่ะ
ขออนุญาตก่อนอื่นนะครับ
ค่ะ
ในนามของมูลนิธิสวรรค์ธรรมสถานเนี่ย คือเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็เลยได้สร้างร่วมกันสร้างมูลนิธิขึ้นมา
ค่ะ
ใช้ชื่อว่ามูลนิธิสวรรค์ธรรมสถาน จุดประสงค์โดยหลักจริงๆของมูลนิธินี้ก็คือเพื่อการกุศล จะเห็นได้ว่าทุกๆปีเนี่ยมูลนิธิได้มีการมอบ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆให้กับคนยากคนจนแล้วก็คนที่ เข้ามารับบริจาคไม่ว่าจะเป็นรถเข็นเราก็เคยแจก นะครับอาหารเราก็ให้กับผู้ยากไร้ จุดประสงค์ของเราก็คือเพื่อรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของพี่น้อง ทั่วประเทศที่มีความนับถือองค์เจ้าแม่กวนอิม สังเกตได้ว่าทุกๆปีที่เราจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับองค์พระแม่กวนอิม เราก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องทุกคน แต่วันนี้ที่เรามาได้ออกรายการนี้เราเพื่อที่จะมาแจ้งให้ทราบว่า เรากำลังจะมีงานใหญ่ ในวันที่ 9 ตุลาคม 2559 ทางมูลนิธิของเราเนี่ยจะจัดงานวันกินเจ 10 วัน ซึ่งในวันกินเจ 10 วันตลอดงานเนี่ย เราจะมีอาหารเจให้กับผู้ที่เข้ามาสักการะให้ผู้ที่เข้ามาทำบุญ แล้วให้กับผู้ที่ ไม่มีจะทานไม่มีจะกินก็คือเข้ามากินฟรีได้หมดทุกอย่าง นี่คือรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ
ค่ะ
เห็นได้ข่าวว่ามูลนิธิเขารับบริจาคด้วยใช่ไหมคะข้าวสารอาหารแห้งพวกเต้าเจี้ยวพวกอะไรบ้างคะเผื่อท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้จะได้ทราบจะได้ไปทำบุญจะได้เอาอาหารไปร่วมบุญ เขารับบริจาคอะไรบ้างคะ
ทั้งข้าวสารค่ะข้าวสารน้ำตาลเกลือแล้วทั้งผักทั้งเต้าเจี้ยวทุกอย่างค่ะ
เต้าเจี้ยว ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกะทิด้วยค่ะ
แต่อาหารคาวนี่ไม่เอาอ๋อ
ไม่เอาค่ะเนื้อสัตว์ไม่เอาอย่างเดียว
และเริ่มรับบริจาคยังคะ
ก็เริ่มแล้วค่ะถ้าคนมันจะ
แล้วไปบริจาคได้ที่ไหนคะ
ที่ศาลเจ้าเลยค่ะ
ศาลเจ้านี่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่กิโลเมตรที่14สายพิโลกค่ะ
สายพิโลกที่นครสวรรค์
จาก
สวรรค์นครสวรรค์
ใช่ไหมคะอ๋อ
นครสวรรค์ไปพิษณุโลก
และเกิดใครอยากไปต้องโทรไปที่เบอร์ไหนได้คะ
เบอร์086
ค่ะ
545 5661ค่ะ
ปกติมีคนไปเยอะไหมคะ
ปกติมีคนไปเยอะค่ะเทศกาล
และเห็นที่อ่านในนี้นะคะหาเจ้าภาพด้วยใช่ไหมคะเจ้าภาพสร้างอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ สร้างศาลเจ้าค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างเห็นเป็นแบบอะไรเงี้ยมีสร้างอะไรบ้างเนาะเห็น
ชื่อที่ติดต่ออยู่ตรงนี้หมดนะครับ
นี่ค่ะ
มีสร้างมังกรใช่ไหมคะ
ค่ะ เนี่ยหมดแล้วค่ะ
สร้างลูกแก้วมังกรสร้างกิเลนสร้างหงส์
ค่ะ นั่น ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเห็นเขียนว่าต้องเจ้าภาพตั้ง300,000 100,000 200,000เกิดใครเขามีปัจจัยมีเงินน้อยเนี่ยทำได้ไหมคะอย่างเงี้ย
ได้ค่ะไปร่วมกันได้เลย
เป็นปูนเป็นกระเบื้องอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ถึงจะสร้างศาลแต่เราไม่มีไม่ครบก็สร้างได้คือไปร่วมกับเขาก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้
แล้วแต่เขาศรัทธา
ค่ะและตอนนี้ได้เยอะยังคะ
ก็พอได้นิดหน่อยยังขาดอีกเยอะ
<laughs> ยังขาดอีกเยอะ แล้วมาไกลนะคะเนี่ยทำไมถึงได้มารายการนี้คะ
พอดีว่าสมัยคุณอะไรนะ คุณก๊อฟเขารู้จักพอดีไปแวะเขาศาลเจ้า
โอ
เขาผ่าน้ไปพอดีคุณก๊อฟอ่ะ
อืม
และปกติได้ติดตามชมรายการนี้ไหมคะ
ก็เห็นว่าเรากำลังสร้างจริง
ก็จริงๆแล้วไม่รู้จักพอถ้าเขา
โอ้ต้องดูนะคะเนี่ยเป็นรายการธรรมะ
ดู ตอนหลัง ตอน
ออกทีวีพูดอย่างนี้ไม่ได้ไหม
พอคุณก๊อฟได้เชิญชวนมาเลย
เซลเล่นที่จริงต้องดูนะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
รายการนี้เป็นการรายการข่าวสดทุกวันนะคะได้เป็นรายการธรรมะด้วยใครที่มีจิตใจดีรายการของเราก็จะเชิญมาออกอากาศนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คะ
ค่ะ
เพื่อทุกๆท่านที่ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ในต่างประเทศหรือในประเทศได้ทราบว่าแต่ละวันเรามีข่าวอะไรบ้าง
ค่ะขอบคุณมาก แต่
ค่ะ
หรือใครอยากทำบุญเขาก็ไม่ทราบจะไปทำที่ไหนถูกไหมคะบาง
ตอนนี้ดูทุกวันเลย ใช่ค่ะ
เขาไม่อยากทำในเมืองบางครั้งอยากไปไกลอะไรเงี้ยรายการเราก็
ไปฟัง
ใช่ค่ะ
เป็นสื่อให้อะค่ะ
โอ้ก็โมทนาบุญกับรายการ
และมี ค่ะค่ะและมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมบ้างคะ
ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปดูในศาลเจ้าเพราะว่าตอนนี้มีพระแม่กวนอิมปางนี้มาจากเมืองจีนที่อยู่เกาะคือปางสำเร็จ ที่อยู่
ค่ะ
ที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็อัญเชิญมาบูชาที่นี่ให้กราบไหว้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็อยากเพราะว่าสถานที่มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าพูดป๊บเขาก็ให้
อื
เขา
อ๋อ
ม
คนร่วม
ให้ด้วย
รู้สึก
บุญ
ศรัทธา
มีเจ้าภาพ
คนร่วมบุญ
เจ้าภาพที่ให้6ไร่
บริจาคที่ด้วยใช่ไหม แหมที่จริงต้องเชิญเจ้าภาพเจ้าของที่มาสัมภาษณ์ด้วยนะคะวันหลังอ่ะ
เที่ยวก็
เดี๋ยวโอกาสหน้าหา
ชื่ออะไรคะเจ้าภาพอ่ะเจ้าของที่ดิน
เจ๊หงค่ะ
นางหง
ชื่อเจ๊หงชื่อจริงชื่ออะไรคะ
นางหงเจ๊หงค่ะเขาเรียกเจ๊หง
นางหง
เจ๊หงต้องพูดชื่อจริงด้วยจะได้โปรโมท
อ๋อ
นางหงสุขวิชัยโชคสุขศรีวิชัยโชค
นามสกุลให้ด้วย
เขาชื่อเจ๊หง
มีชื่อเดียวเจ๊หงแล้วไม่มีนามสกุลเหรอคะ
นามสกุลสุขศรีวิชัยโชคอยู่ในนี้พอดีฮะ
ค่ะ
บริจาคไปกี่ไร่คะ
บัวโชค 6 ไร่ฮะ
อื
โอ้เยอะเยอะ
ม
แล้วหน้าถนนกว้างประมาณ6
เยอะ แสดงต้องเป็นผู้ที่จิตใจดีและจิตใจบุญและตอนนี้ได้สร้างไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ค่ะ
ประมาณ
ศาลเจ้าเนี่ย
40-50% นะคะ
40-50% และใครเป็นที่แบบใครเป็น คนที่ จัดอะไรเตรียมเป็นผู้ที่ คิดเรื่องต้นเรื่องตรงนี้มาคะ
นี่ค่ะ
คุณอะไรคะเนี่ย
ระพีพันธ์ค่ะ
ระพีพันธ์ทำไมถึงได้ริเริ่มที่จะสร้างศาลเจ้าคะ
ก็ใจก็ศรัทธาท่านอยู่แล้ว
อืมดีค่ะดี
วันนั้นไปคุยกับเจ๊หงเจ๊หงเอาที่เขาแล้วกัน
สายบุญสายบุญคนดีมาเจอกัน
สายบุญแล้วก็ให้ แล้วก็ตั้งใจแล้วว่าจะสร้างแล้วอยากให้ส่วนรวมเพราะว่าตรงนี้เรามีทั้งช่วยคนด้วยไงบางทีขอลงเอยอะไรเราก็ให้หมด
คือใครไม่มีโลงศพเสียชีวิตที่เรามีโลงศพบริจาคให้
มีเอา ก็ ใช่ แล้วก็
เราก็ให้
ฟรี
บริจาค
น้อง
ด้วย
ฟรีหมด
เมย์ต้องบอก ท่านผู้ชมด้วยนะคะ
โอ้โฮ
มีโลงศพด้วยค่ะ
เกิดใครเสียชีวิตแล้วไม่มีปัจจัยไม่มี
ที่นี่ค่ะ
นะคะ
ตังอะไรเงี้ยมีโลงศพที่นี่ให้ฟรี
ค่ะ
ตอนนั้นอุทัยที่ตอนนั้นเคยไปขอ
แถวเขตนครสวรรค์ใช่ไหมคะอุ ทัยธานี ค่ะ
ตำรวจที่โรงพักอะอุทัย
อืม
ใครเสียนี่ให้หมดเลยทุกศพไหมคะโอ้เลิศ
ไป ให้หมด ทุกศพนะคะ
อือฮึ
แล้วศพโลงละเท่าไหร่คะ
ก็เขาบริจาคมาแล้วก็ทางนี้ก็ไปซื้อจากที่ไปจากไป
จัดออกไป
นั่นเนี่ยเราซื้อมาลงเท่าไหร่คะ
จริงๆตอนนี้มันก็ประมาณ750
อ๋อเขาไม่แพงไม่แพง
มันก็ไม่แพงมาก
ไม่แพง
แต่คนทำก็ได้บุญเนาะ
ได้บุญค่ะ
ได้บุญ
ค่ะ
อิ่มบุญอิ่มใจ
ก็ถือว่าสะเดาะ
สะเดาะเคราะห์เสริมดวงตัวเหมือนกับเรา
ใช่ไหมคะ อืม
อืม
สร้างตรงนี้ก็ช่วย
สะเดาะเคราะห์เสริม
คนแล้วก็ปีหนึ่งเราก็จะจัดเรื่องข้าวสารพันครอบครัวก็แจกออกไปคนยากจน
อ๋อแจกข้าวสารให้คนจนด้วย
ด้วยพัน
แจก
มี
ครอบครัว
ด้วย
อาหารแห้งด้วยไหมคะเครื่องกระปงเครื่องกระป๋องมีพร้อม
มีค่ะทั้งหมดเลยค่ะ กระป๋อง แล้วถ้าใคร
แจกทุกวันไหนคะ
ทุกวันเกิดของพระแม่
น้องเมย์จะไปใช่ไหม
<laughs> จะไป
เดี๋ยวแจกหนูบ้างนะ
ไป ถ่ายทำนะอยากให้ไป
นี่
ค่ะ
ถ่ายทำ
แจกพวกหนูด้วยนะ
<laughs>
ต้องไป
<laughs> น้องทองเมย์จะไปเอาไหม วันหลังเรานัดกันนะ
ไปอ่า
ไปร่วมบุญกัน
เราขอพิเศษหน่อยเนาะอ๋อร่วมบุญด้วยไงร่วมบุญแล้วเราอยากเอา
<laughs> ไปร่วมบุญกันค่ะไปร่วมบุญด้วย
อยากให้ไปนะเนี่ย
ของที่ศาลเจ้ามาด้วย
อ่ะเอา
เทศกาล
จริงหรือ
มา
กินเจ
เปล่าคะ
เฮง
จริง
ทุกวันไหนนะคะ
กราบขอบพระคุณค่ะกลับ
ฮะ
ทุกวันไหนนะคะ
มีวันไหนบ้างอะคะแจกอะ
วันเกิดพ่อแม่กวนอิมค่ะ
วันเกิดพระแม่
หนูจะได้ไปช่วยแจกบ้าง
แล้ววันเทศกาลกินเจก็อยากให้เชิญที่นู่นกับข้าวอร่อยมาก
เหรอคะเห็นได้ข่าวทานฟรีตลอด
ค่ะ
ตลอดเลยค่ะ
งานใช่ไหมคะ
ตลอดงานค่ะ
โอ้คนใส่
มีกี่วันนะคะทั้งหมด
ทั้งหมด10 วันค่ะ
9 วัน
นานเหมือนกันเห็นมีพิธีลุยไฟด้วยอ่านดู
9
ใช่ค่ะ
ก่อนเข้ารายการเนี่ย
วันสุดท้ายพอดีชิวก็
มีวันไหนบ้างคะที่เป็นวันเด่นๆที่
เด่นๆก็วันที่30ก็ตอนวันแรกเลยค่ะเขาจะขึ้นก็เหมือนอัญเชิญกิ่วอ้วงฮุกโจ้เขาเรียกว่าเทพเจ้าที่เราทุกปีต้องทำ
ค่ะ
เรานกประเคาะ
ค่ะ
และเกิดไปเนี่ยนะคะสมมุติใครไปแล้วอยากจะพักที่นั่นเขามีที่พักไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยพร้อมแต่บ้านเจ๊พอพักได้บ้าน
อันแน่น่ารักเสียด้วยนะ
อืม <laughs>
และมีห้องน้ำในนั้นพร้อมใช่ไหมคะ
ตรงนั้นมี
เรียบร้อยค่ะ
แล้วอนาคตที่เราจะมีที่พักให้ญาติโยมที่ไปหรือ
หมดอะค่ะ มีค่ะ
ชาวบ้านหรือประชาชนที่อยากไปเที่ยวแล้วไม่อยากกลับนี่มีที่พักให้ไหมคะ
มีค่ะ ในอนาคตมีจะทำ
มีค่ะ
อนาคตมีใช่ไหมคะ
เป็นที่สถานปฏิบัติธรรม
โอ้ต้องนั่งสมาธิด้วยสิคะอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
เรา มุ่งหวังให้คน ดูแลจิตใจตัวเอง
ค่ะอ๋อนี่ตามในภาพนี้เลย
นะคะ
อื
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ม
พิธีกรรม
ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้พิธีลุยไฟ
แต่น่ากลัวนะบางทีพิธีลุยไฟเนาะ
วันนั้นผู้ว่าท่านก็ไปมือเลยผู้ว่า
ค่ะ
ท่านผู้ว่านครสวรรค์ใช่ไหมคะ
ผู้ว่าเก่าค่ะคนเก่า
ตอนนี้อ๋อแต่ท่านผู้ว่าใหม่ยังไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปค่ะ
ค่ะ
อยู่ไกลกันในเมืองกี่กิโลคะ
ผู้ว่า 14 กิโลค่ะ
อ๋อก็ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
นิดเดียวเองนิดเดียวติดถนนด้วยค่ะนี่ติดถนน
นิดเดียวนิดเดียวที่ถนนใหญ่ใช่ไหมคะ
ติดถนนใหญ่
อืม
ติดถนนใหญ่
อืม
มันเป็นประเพณีใหญ่นะนครสวรรค์เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีอีกที่หนึ่งที่ว่ามีอยู่เก่าแล้วที่เขาทำพิธีในตลาดสมัยก่อนหนูไปดูสมัย20 กว่าปีที่แล้วอะค่ะ
อ๋อในตลาดที่ศาลพ่อกรมมีใช่ปะศาลพ่อกรมมีไหมที่ลุยไฟ
ศาลใหญ่ศาลเก่าแก่
คือปีมันต้องมีครั้งที่ใหญ่มากที่จัดงานนะคะเดี๋ยว
อ๋อ
งานศาลใหญ่
นี้ยังมี
เจ้าพ่อเจ้าแม่
งานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ใช่ค่ะใช่
เจ้า
ค่ะ
ปากน้ำโพใช่ค่ะแล้ว
ใช่ใช่พ่อ
เจ้าพ่อเจ้าแม่
ตอนแล้วที่นี่จะทำเหมือนที่ปากน้ำโพไหมคะ
มันต้องบอกก่อน
มันจะไปเทียบกับเขาไม่ได้ เขาเป็นร้อยๆปีนะคะของเราเพิ่งก่อ้ตั้งนะคะ
โอ ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆทำไปถูกไหม
ทำ
ค่ะ ของเราค่อย
คะ
ถูกค่ะ
ทำ
เรา
ค่ะ
ไปค่ะเรา
ค่อยๆทำไปใช่ไหมคะน้องเมย์
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
เมื่อกี้เห็นจา
เขาเป็นศาลใหญ่ประจำจังหวัด
เหรอคะ
นะคะอันนั้น
กในภาพมีลุยไฟกันด้วยคือคนธรรมดาก็ไปลุย
เข้าไปดู
ลุย
เหรอคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ลุยได้
เลย
โอ้โฮ
บางคนเขาไปสะเดาะเคราะห์ไงคะ
เพราะว่าทำแล้วดี
เวลามีเคราะห์มีอะไรเขาก็ถือว่าเป็นการทำลายสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ค่ะ อ
เพราะมี
เอาแล้วไฟไม่ไหม้เหรอคะ
ืม
ไม่ค่ะ
ไม่ไหม้ค่ะถ้า
นี่สมมติหนูไปลุยเนี่ยไฟไม่ไหม้เหรอ
เพราะจำ
อ๋อถ้าไหม้แล้วทุกคนที่นั่งนี่หมดแล้วนะไม่ได้
ไม่
<laughs> อ้าว
นั่ง
อืม
ทุกคนที่อยู่ที่นี่เคยลุยมาหมดแล้วเหรอคะ
ลุยหมดแล้วค่ะ
รู้
ทั้งนั้น
โอ้
หมดแล้วครับ
เลยค่ะ
ไม่กล้าเนาะน้องเมย์เนาะ
เฮียเขาพารถไป
ค่ะ
คือขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วน
เยอะมาก
ค่ะ
ที่ดรถามนะครับ
ค่ะค่ะท่านค่ะ
วันที่ 9 ตุลาคม 2559 เนี่ยมันตรงกับวันชิวเก้าซึ่งเราจะมีพิธีใหญ่ เราจะมีการสวดมนต์จีนนะครับ และที่เมื่อกี้ดรถามว่าเรื่องการลุยไฟเนี่ยน่ากลัวอย่างที่คิดไหมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับ คือ ความเชื่อมันเป็นเรื่องของการใช้วิจารณญาณนะครับ บางคนรดน้ำมนต์9วัดก็ว่าดี แต่ว่าของคนจีนพิธีทางของเราเนี่ยก็คือก่อนที่คุณจะมาลุยไฟเนี่ยทุกคนก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า คนที่จะเข้ามาในพิธีลุยไฟไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้า หรือจะเป็นม้าทรงอะไรก็สุดแล้วแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมคือทานรับประทานอาหารเจกันมาเพื่อให้จิตใจสะอาดก่อน แต่ว่าที่ทางนครสวรรค์ของเราเนี่ยเราไม่เคร่งครัดถึงขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ผมเองเป็นคนที่พาคนเมื่อปีที่แล้วผมพาคนไปทั้งหมด30 34 คัน 35 คันรถนะครับ เพื่อให้คนไปเข้าพิธีลุยไฟเนี่ยก็ 400-500 คนนะครับ แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้น แต่ว่าในส่วนที่ผมพาไปเนี่ยประมาณ 400 กว่าคนเนี่ย บางคนก็ไม่ได้ทานเจ บางคนก็ทานเจ เราก็อนุญาตนะฮะเราก็อนุญาตให้เข้าไปลุยไฟได้ ถามว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นความเชื่อความเชื่อที่คุณมีความศรัทธา
ความเชื่อส่วนบุคคล
ไฟเนี่ยร้อนๆเลย แล้วคุณวิ่งเดินตามหลังองค์เทพเจ้า
ค่ะ
แล้วองค์เทพเจ้าท่านก็จะกำหนดเขาก็จะคุมเรื่องไฟให้กับเรา ไม่ให้ไฟโหมแรงเกินไป ซึ่งอาจจะอย่างที่ด็อกเตอร์ว่าบางคนขาพองไอ้อย่างเนี้ยมีนะฮะขาพองมีแต่ผมก็บอกแล้วนี่มันเป็นความเชื่อ
อืม
ความเชื่อส่วนบุคคล
ที่คุณมีใจที่มีความเชื่อว่า ปีนี้เราโชคไม่ดีเลยนะลุยไฟแล้วอาจจะดีก็ได้นะเทพเจ้าท่านพรมน้ำมนต์ให้เราด้วยนะมันก็เป็นความเชื่อความศรัทธาแล้วหลายหลายคนที่ไป เรียนด็อกเตอร์ตรงๆนะฮะว่าเขาไปแล้วอยากไปอีกเขาไปแล้วอยากไปอีกแล้วเผอิญปีเนี้ย ต้องบอกว่าวันกินเจเนี่ยโชคดีมันไปตรงกับวันอาทิตย์พอดี
โอ
อื้ ม
เยี่ยม
ซึ่งจะมีคนไปมากมากขึ้นเลยเพราะทุกครั้งจะเป็นวันธรรมดา
คนจะเยอะ ค่ะ
แล้ววันเนี้ยจะเป็นวันอาทิตย์แต่ต้องขออนุญาตที่เรียนให้ด็อกเตอร์ทราบว่าทำไมเราพระด็อกเตอร์ถามว่ามีที่พักไหมเรามีโครงการในอนาคตที่เราจะทำที่พักเพราะบางคนเนี่ยมากินเจตั้งแต่วันแรกอยากมากินเจตั้งแต่วันแรกอยู่จนถึงเสร็จงานเหมือนกับหลายศาลเจ้าที่เขาทำกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทางของเราเนี่ยกำลังเริ่มสร้าง
กำลังริเริ่ม
ฮะกำลังเริ่มสร้าง
ก็เนี่ยบอกบุญญาติโยมผ่านรายการเราได้เลยค่ะ
ฮะ ก็เลยต้องเหมือนกับว่ามาขอทางด็อกเตอร์ช่วยบอกบุญ ให้มาช่วยกันร่วมสร้างจะได้เสร็จ
<laughs>
100%
ได้ค่ะได้
ค่ะ
นะฮะ
แต่วันนี้เรียนเชิญท่านบอกไอ้ประชาชนที่ชมรายการเราทางบ้านทราบเลยค่ะ
ครับ ก็มูลนิธิสวรรค์ธรรมสถานเราจะทำพิธีลุยไฟในวันที่
ค่ะ
9 ตุลาคม 2559 ซึ่งเป็นวันที่ดีมาก จะมีเลข 9 อยู่ทั้ง 9 หน้าและ 9 หลังกันนะครับคือ 2559 ตามด้วยแล้วไปตรงกับวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุด ของ ทุกๆคนที่สามารถที่จะร่วมเดินทางไปได้ ผมเองเป็นคนที่นำพาคนและพาคณะศรัทธาญาติโยมเนี่ยไปทำบุญ ทุกปี ในวันกินเจและผมก็จะเป็นคน ร่วมในพิธีลุยไฟด้วยเกือบทุกครั้งแล้วก็จะมีคนเดินตามหลังผมเกาะหลังผมไปเพราะทุกคนก็มีความเชื่อว่าเกาะหลังผมไปแล้วจะไม่ผ่องผมก็มีความเชื่อว่าผมเกาะหลังเทพเจ้าไป ขาผมก็ไม่พอง ผมก็มีความเชื่ออย่างนั้น คือท่านต้องไปดูด้วยตัวเองครับ การพูดไม่เหมือนกับการที่ได้ไปเห็นด้วยตัวเอง ถ้าตัวเองได้ไปเห็นแล้วตัวเองเกิดความศรัทธา ตัวเองก็จะมีความรู้สึกว่าปีหน้าฉันจะต้องมาให้ได้อีก ซึ่งผมมา3 ปีแล้วนะครับ ผมไปทุกครั้ง ผมไปร่วมด้วยช่วยกันทุกครั้ง ครั้งนี้ก็เหมือนกันก็คือ ผมตั้งใจจะพาคนไปลุยไฟ เพราะหลายคนบอกชีวิตไม่ดีเลย ชีวิตลำบากเหลือเกิน มันก็เป็นความเชื่อนะครับ ท่านต้องใช้วิจารณญาณเอาเองนะครับ เพราะบุญท่านก็ต้องทำกรรมท่านก็มี ท่านก็เลือกเอาระหว่างบุญกับกรรม มันมีอยู่สองฝั่ง
เลือกบุญเลือกบุญค่ะเลือกบุญ
ฮะ เลือกบุญเยอะหรือเลือกกรรมเยอะ ผมเองก็บอกได้เท่านี้เพราะบางครั้งคนก็ต้องการความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
เลือกบุญเยอะค่ะเลือกบุญเยอะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่สร้างบุญเลยเหมือนสมเด็จโตท่านว่าคุณไม่สร้างบุญเลย แล้วคุณจะไปเจริญได้ยังไง คุณจะไปโชคดีได้ยังไง
มันต้องค่อยสร้างเนาะ
ทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
และต้องใช้เวลา
แต่ว่าพิธีนี้เป็นพิธีที่อาจจะเรียกว่าเป็นพิธีที่ช่วย ให้คุณมีทางออกทางหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณ
คุณ
ค่ะ
ครับ
น้องทองเมขารู้สึกรายการเราจะหมดแล้วนะคะใครอยากพูดอะไรอีกนิดนะคะหรือไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะมีท่านใดจะฝากไหมคะ
เนี่ย
ไม่
เพราะรายการเรารู้สึกแต่ก็โอเคนะท่าน
เวลาแล้ว
คุณพี่ท่านนี้ไม่
ผู้ชมที่
นะ
ได้พูดเลยให้ฝากอะไรนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรนะก็พูดหมดแล้วนะ
<laughs> โอเค
หมอ ไม่เป็นไรรู้สึกรายการเราหมดแล้วเวลาน้อยแต่ว่าที่พูดมาก็เนื้อหาสาระถ้าใครที่ได้ชมรายการนี้นะคะเขาทุกท่านต้องทราบว่า
ค่ะ
ปีนี้เป็นวันอาทิตย์หยุดงานแล้วก็มีการลุยไฟอาหารฟรีแล้วก็ทางนี้ก็ยินดีต้อนรับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใครอยากมีข้าวสารอาหารแห้งและใครมีปัจจัยจะบริจาคสร้างอะไรทางนี้ก็ยินดีใช่ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะ
คะ
เดี๋ยวต้องเมย์ฝากประชาสัมพันธ์
ครับผม
มีแต่คนน่ารักน่ารักทางนั้นมาสายบุญเนาะคะ
นี่นิดนึงนะคะ ค่ะก็ท่าน
มาเจอพิธีผู้ประกาศก็ใส่เสื้อขาวด้วย
ใส่พวง
อ่า
วันนี้โดยไม่ได้นัดหมายด้วยนะคะ
ใส่
<laughs> ใช่
เนี่ย
ครับ
ค่ะ
จริงๆค่ะจริงๆไม่ได้
จริง
ค่ะ
กดค่ะ
ค่ะ
ท่านใดนะคะสนใจอยากจะร่วมบริจาคนะคะบริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะชื่อบัญชีค่ะมูลนิธิสวรรค์ธรรมสถานนะคะ สาขาสะพานเดชาติวงศ์นวนะคะหมายเลขบัญชีค่ะ 613 250 2681 นะคะก็รับบริจาคนะคะ ตามบัญชีนี้เลยนะคะแล้วก็ที่หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะคะติดต่อได้ที่เจ๊หลีนะคะ 086 545 5661 นะคะขออภัยนะคะเจลี่นะคะ
ชี้ที่
จ้ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะคุณอารีรัตน์นะคะ084ค่ะ622นะคะ3159นะคะ0846223159นะคะหมายเลขติดต่อได้ตามนี้เลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่มาบอกบุญนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณมากจริงๆนะคะขอบคุณมากค่
ค่ะ
กราบ
ขอบคุณมาก
ะ
ขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับดรครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ยังไงพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามค่ะ
เกร็ดความรู้ทั่วไป แลบลิ้นต้อนรับ ใช้จมูกถูกัน เป็นการทักทายต้อนรับของชาวพื้นเมือง ชาวเมารี สนับสนุนรายการโดยมูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ Taxi Driver Foundation ธุรกิจแฟรนไชส์ออนไลน์ ผู้นำทางด้านธุรกิจแฟรนไชส์ออนไลน์แห่งแรกในประเทศไทย ให้บริการสร้างธุรกิจสำเร็จรูปแบบครบวงจร ให้กับผู้ที่ต้องการมีธุรกิจออนไลน์อย่างแท้จริง สนใจติดต่อ 081 840 4671 หรือ franchiserthailand.com